ผลิตกระแสไฟฟ้าเหรอ จากเจ้าตัวเนี้ยนะ จะผลิตได้ยังไงอะ งงอะ กังหันลมมีลม แล้วก็ผลิตไฟฟ้า ไม่เห็นเข้าใจเลย อ้าวคุณผู้ชม สวัสดีค่ะแพรกำลังสงสัยอยู่เลยค่ะว่าเจ้ากังหันลมแบบนี้เนี่ยจะผลิตกระแสไฟฟ้าได้จริงๆเหรอคะ คุณผู้ชมสงสัยเหมือนแพรไหมคะวันนี้ค่ะรายการ at Energy ที่นี่มีคำตอบเรื่องพลังงานก็เลยจะพามาหาคำตอบกันค่ะว่าโมเดลกังหันลมแบบนี้แล้วถ้ามีลมจะไปผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้ยังไง แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่ากังหันลมเนี่ยสามารถผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรได้อีกบ้างนะ นั่นน่ะสิคะ เอาไปทำอะไรได้อีกบ้างแล้วมันจะทำผลิตกระแสไฟฟ้าได้ยังไงอะ ไฟฟ้าแบบเนี้ยนะ ไม่เข้าใจเลยแต่ตอนนี้ไม่มีลมเลยอะ
ลมมีประโยชน์ช่วยให้กังหันมันหมุนหมุนแล้วก็พอกังหันทำให้เกิดกระแสไฟได้ค่ะ
มีประโยชน์หลายอย่างครับ แล้วก็ ช่วยสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าให้เราได้
โอ้โห ก็ได้หลากหลายคำตอบกันไปเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยลมก็เป็นอะไรที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วค่ะ ยิ่งถ้าเกิดว่าอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ มีลมพัดมาสักหน่อยเนี่ยก็คงจะเย็นชื่นใจดีจังเลยค่ะ แล้วในสมัยก่อนนะคะ ลมก็ถือได้ว่าเป็นตัวที่สำคัญเลยในการขนส่งทางเรือค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าการนำเอาลมเนี่ยมาเป็นพลังงานทดแทน แล้วมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้า เอ๊ะ มันจะทำได้ยังไงนะ เอาเป็นว่าวันนี้ค่ะแพรวและรายการ at Energy จะพาไปพบกับคนที่เป็นคนคิดค้นนะคะกังหันลมค่ะที่เหมาะสมกับลมในประเทศไทยอ่าว่าแต่เขาจะเป็นใครเดี๋ยวเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ อุ้ย นี่นะไม่ใช่ค่ะอันนี้
ประหยัดน้ำประหยัดไฟ
อ๋อ
ทำยังไงถึงจะให้ใช้ไฟฟ้าใช้พลังงานน้ำพลังงานไฟฟ้าเนี่ยอย่างมีคุณค่านะฮะมีเกิดเกิดจิตสำนึก
ค่ะ อืม
ใช้พลังงานแต่พอดี ดีกว่า กระทรวงพลังงาน มุ่งมั่นตั้งใจเพื่อไทยทุกคน
ลมถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เช่นเดียวกับแสงอาทิตย์และน้ำ สิ่งเหล่านี้กลับสามารถนำมาเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ ซึ่งพลังงานที่ได้จากลมนั้น ในต่างประเทศถือว่าเป็นพลังงานทดแทนต้นๆเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยการผลิตพลังงานที่ได้จากลมนั้น หลายประเทศจะใช้กังหันลมมาผลิตพลังงาน อย่างที่ทราบกันดีว่ากังหันลมคือเครื่องจักรกลอย่างหนึ่ง จากการเคลื่อนที่ของลมให้เป็นพลังงานกล จากนั้นนำพลังงานกลมาใช้ประโยชน์โดยตรง เช่น การบดสีเมล็ดพืช การสูบน้ำ และในปัจจุบันก็ได้นำกังหันลมมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งหลายประเทศก็นำประโยชน์ที่ได้จากกังหันลมมาผลิตกระแสไฟฟ้า รวมถึงประเทศไทยของเราก็สนใจเรื่องพลังงานที่ได้จากลมมาเป็นพลังงานทดแทนด้วยเช่นเดียวกัน เนื่องจากพลังงานลมมีอยู่โดยทั่วไปไม่ต้องซื้อหา เป็นพลังงานที่สะอาดไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสภาพแวดล้อม และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไม่รู้จบ
สำหรับพลังงานลมในประเทศไทยถือว่ามีศักยภาพไม่มากนักนะครับ เอ่อเหตุผลหนึ่งก็คือประเทศไทยเนี่ยอยู่ในเขตลมสงบ นะครับถึงแม้ว่าเราจะมีเขตมรสุมพาดผ่านนะครับการที่เป็นลมสงบก็แปลว่าอุณหภูมิของช่วงกลางวันประเทศไทยกับช่วงกลางคืนประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากนักเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ย พลังงานลม หนึ่งไม่แรงสองก็คือไม่ต่อเนื่อง นะครับเพราะฉะนั้น ลักษณะลมของบ้านเราจึงพึ่งกับลมมรสุมซะเป็นส่วนใหญ่ซึ่งมรสุมก็มีฤดูกาลเพราะฉะนั้น พลังงานลมที่จะเก็บเกี่ยวมาเป็นพลังงานได้กระแสลมที่จะเก็บเกี่ยวมาเป็นพลังงานได้เนี่ยก็จะมีเฉพาะจุดนะครับอย่างปัจจุบันที่ทางกรมประเมินไว้คิดว่าบริเวณภาคอีสานนะครับโดยเฉพาะเขตสามจังหวัดชัยภูมิโคราชเพชรบูรณ์นะครับน่าจะเป็นโซนที่ลมค่อนข้างดีประกอบกับที่ราบสูง อีสานหรือว่าที่ราบสูงโคราชของเราเนี่ยมีการยกตัวของแผ่นดินนะครับทำให้อ่างบริเวณชัยภูมิโคราชเหมือนเป็นขอบกระทะนะครับลมก็เสยขึ้นไปข้างบนนะครับเป็นต้น ทางกรมเองก็ส่งเสริมในเชิงวิชาการนะครับปัจจุบันเรามีการจัดทำแผนที่ลมซึ่งมีการอัปเดตทุกสิบปีนะครับแผนที่ลมเราทำครั้งแรกนานมาแล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิ สิบ เป็นแผนที่ลมเบื้องต้นนะครับ หลังจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เราทำอีกครั้งหนึ่งก็เป็นแผนที่ลมที่มีความละเอียดก็คือมีลักษณะของ grid ตารางของการคำนวณเนี่ยละเอียดมากขึ้นนะครับ ปัจจุบันเราทำ micro scale grid wind map เนี่ย grid ก็ ถี่ลงนะครับ เป็น สามร้อย เมตรคูณสามร้อย เมตรนะครับ ปัจจุบันเราทำอยู่ ห้า พื้นที่ด้วยกันนะครับ ก็คือพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สอง พื้นที่คือโซนจังหวัดเลยต่อเนื่องเพชรบูรณ์ นะครับ แล้วก็ โซนบริเวณทิวเขาภูพานนะครับ แล้วก็อีก สามสี่ จุดที่ภาคใต้นะครับ โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ต่อเนื่องช่วงละโนดจังหวัดสงขลาไปถึงปัตตานีเป็นต้นนะครับ การที่มี micro scale grid ก็จะทำให้เราประเมินได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นบริเวณส่วนไหนที่ลมดีนะครับ ซึ่งถ้าหากเอาแผนที่ลมนี้ไป overlay ซ้อนทับกับ กับแผนที่ป่าไม้หรือแผนที่ชั้นลุ่มน้ำก็จะพบว่าหลายพื้นที่เนี่ยถึงแม้ว่าลมดีก็พัฒนาโครงการได้ลำบาก เพราะว่าติดการเข้าใช้พื้นที่นะครับ แต่ก็ยังอาจจะมีบางพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่กรรมสิทธิ์หรือพื้นที่สปก.ซึ่งสามารถที่จะพัฒนาโครงการได้เป็นต้นนะครับทำให้เรามีความมั่นใจขึ้นว่าถึงแม้ว่าลมจะไม่แรงไม่ต่อเนื่องในประเทศไทย แต่ก็อาจจะมีบางจุดที่พัฒนาเป็นโครงการได้ครับ
บ้านคุณบรรจง หลังไหนเนี่ย เฮ้ย มีกังหันลมอยู่หน้าบ้าน หลังนี้แน่ๆเลย <laughs> โทษนะคะ
อ่า
สวัสดีค่ะ นี่ใช่บ้านคุณบรรจงไหมคะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ
นี่คือคุณบรรจงหรือเปล่าคะ
ผมเนี่ยนะครับชื่อบรรจง
อ๋อ คุณผู้ชมคะ นี่คือคุณบรรจงขยันกิจค่ะ คนที่เราจะมาตามหาในวันนี้ละค่ะ คือพอสงสัยมากเลยค่ะว่า กังหันลมอะค่ะ อันนี้เนี่ย คือมันสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้จริงๆเหรอคะ
<laughs> ได้ครับ หลักการง่ายๆก็คือเราสามารถที่จะใช้พลังงานลมเนี่ย สูบน้ำก็ได้ผลิตกระแสไฟืฟ้าก็ได้
อ ม
กลึงไม้ผสมปูนบดเมล็ดพืชคือคือคนคือ
โห
คือคนสมัยโบราณเนี่ย
ค่ะ
สามารถเรียนรู้การเอาพลังงานลมเนี่ย มาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับทีนี้เราก็มาคิดว่าเอ๊ะนับวันเราจะใช้ไฟฟ้าใช้น้ำประปาเนี่ยเยอะแยะ ก็เลยคิดว่าเราน่าจะสร้างพลังงานตัวนี้ขึ้นมาเองบ้างนะฮะ ก็เลยไปศึกษาค้นคว้าเรื่อง กังหันลม
ค่ะ
แต่ถามว่าตัวเองมีความรู้ไหมไม่มีความรู้ด้านกังหันลมเลย
อา
แต่ตั้งใจ ว่าเอ๊ะ ทำไมต่างชาติหรือว่าชาวยุโรปเนี่ยเขาทำกันได้ทำไมเราเราก็น่าจะลองทำได้
ค่ะ
นี่ก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้ แบบ มุ่งมั่นอยากจะศึกษาเรื่องกังหันลมผลิตไฟฟ้าเนี่ยืเขาทำกันได้ยังไงนะครับ
อ ม โอ้โห ค่ะ และการที่วันนี้นะคะพอได้มาหาคุณบรรจงก็คือพาวตามมาจากเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งค่ะที่มีชื่อว่าไทยวินมิลอ่าพออยากทราบว่าเว็บไซต์เนี่ยค่ะมีที่มาหรือว่ามีแรงบันดาลใจอะไรคะทำให้ถึงสร้างเว็บไซต์นี้ขึ้นมาได้คะ
อ่า สมัยผมผมรับราชการอยู่เนี่ย
ค่ะ
ผมไปเที่ยวที่วัดป่าอัมพวันที่นั่นท่านมีกังหันลมหกใบพัดสี่ใบพัดท่านทำอยู่แล้วนะ
ค่ะ
แล้วผมก็ไปเที่ยวชมธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเจอกังหันตัวนี้ขึ้น ตอนนั้นเหมือนเหมือนเหมือนเจอสิ่งใหม่ได้ความรู้ใหม่ๆนะครับ
ค่ะ อ๋อ
เที่ยวไปวัดไปกับ ปีครึ่ง
อือหือ
ศึกษาในอินเทอร์เน็ต หลังหลังจากตั้งใจว่าอยากจะผลิตไฟฟ้าให้ได้ก็เข้าไปศึกษาในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
วันละสิบแปดชั่วโมงเป็นเวลาหกเดือนได้ความรู้เยอะแยะเรื่องกังหันลมผลิตไฟฟ้าว่าต่างประเทศแต่ละประเทศเนี่ยเขาทำกันยังไงหลังจากที่ศึกษาค้นคว้าเข้ามาก็เอ๊ะมันไม่น่ายาก
ค่ะ
ก็เก็บหอมรอมริบเงินเอามา เอามาซื้อวัสดุซื้อแม่เหล็กกับขดลว้ด
โอ
แล้วก็ซื้อไม้นะครับ
ใช้ทุนตัวเองด้วย
ใช้ทุนตัวเองด้วย
อืม
ตัวแรกใช้เวลาสามเดือน ลองผิดลองถูกซื้อตำราฝรั่งมาดูเป็นเป็นพื้นฐาน
ค่ะ
ค่อยๆค่อยๆหัดทำทำแบบทั้งๆที่ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ
อืม
นะฮะค่อยๆลองผิดลองถูก พอเอาแม่เหล็กตัดขดลวดแล้วได้ไฟฟ้าออกมาดีใจมาก ตัวแรกใช้เวลาทำอยู่สามเดือน
ค่ะ
ลาลาพักร้อนไปนอนดูเลยไปดูว่าเขาหมุนแล้วก็ได้ไฟฟ้ามานี่ชื่นใจหลังจากที่ทุ่มเทพอมีความรู้ด้านกังหันลมเสร็จ นิดๆหน่อยๆก็อยากจะเผยแพร่ให้คนไทยนะรู้จักบ้างก็กลับเข้าไปโพสต์ในเว็บไซต์
อ๋อ
เว็บไหนก็ได้ที่เกี่ยวกับการเกษตรเกี่ยวกับพลังงานก็เข้าไปโพสต์ว่าเนี่ยนะกังหันลมที่ผมศึกษามานะหลักการมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ค่ะ
ก็เริ่มมีคนเข้ามาสอบถามว่าทำยังไง
อืม
ใช้หลักการยังไงตอนนั้นสนุกกับการค้นคว้า
ค่ะ
ตอนนี้สนุกกับการเผยแพร่
อาให้ความรู้แทน
สนุกกับการเผยแพร่ความรู้นะครับ
ค่ะ
มีทั้งนิสิตมีทั้งนักศึกษาชาวบ้านหน่วยงานราชการเข้ามาศึกษา
ค่ะ
บางบางท่านก็มาถึงบ้าน ก็เลยมีน้องคนหนึ่งมาช่วยทำเว็บไซต์ให้
อืม
ก็เลย ตั้งชื่อว่าไทยวินมิลกังหันลมไทยขึ้นมานะครับ ทีนี้ก็เอารูปภาพเอาไปลง
ค่ะ
นั้น คนที่อยู่ไกลๆก็สามารถเปิดชมทางเว็บไซต์ได้นะครับ
อ๋อ แล้วคือการที่คุณบรรจงค่ะศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ทดลองทำต่างๆนี่คือมีคนช่วยร่วมการทดลองด้วยไหมคะ
ไม่มีเลย
ทำคนเดียวเลยเหรอคะ
ทำคนเดียวเลยครับลองผิดลองถูกตัวแรกที่ว่าใช้เวลาทำสามเดือน
ค่ะ
ก็จะมีลุงเพียร
อืม
ลุงเพียรช่วยให้คำแนะนำว่าควรจะเหลาใบพัดแบบนั้นแบบนี้นะ
ค่ะ
สุดท้ายเราก็ทดลองทำดูแล้วก็ อ๋อมันได้ไฟจริงๆ
อ่า
ทำยังไงก็ได้ให้แม่เหล็กเคลื่อนที่แล้วตัดขดลวด
ค่ะ
แค่นั้นเอง
แล้วกังหันลมไทยค่ะแตกต่างจากกังหันลมต่างประเทศที่เราได้ไปศึกษามาไหมคะ
เนื่องเนื่องจากผมศึกษาของคนไทย
ค่ะ
แล้วก็ศึกษาของฝรั่ง
ค่ะ
ผมเข้าใจทันทีเลยว่า ฝรั่งก็คิดอีกแบบหนึ่ง คนไทยก็คิดคิดอีกแบบหนึ่งแต่หลักการคือเหมือนกัน
อ่า
ต่างกันที่เทคนิค
อ๋อ ตรงใบพัดใช่ไหมคะต่างกันตรงใบพัดตรงนี้ด้วยพูดแบบนี้นะคะอาจจะยังไม่เห็นภาพค่ะว่าขดลวดตัดกับแม่เหล็กแล้วออกมาเป็นกระแสไฟฟ้าได้ยังไงแล้วพลังงานลมซึ่งเป็นพลังงานธรรมชาติจะมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้จริงหรือเปล่าเอาเป็นว่าช่วงหน้าได้ทราบกันอย่างแน่นอนค่ะแต่ว่าตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ
ใช่ครับ ทีนี้ ถ้าเราจะไปซื้อเขาก็แพง
ค่ะ
ทำเองง่ายๆเห็นไหมแม่เหล็กขดลวดแล้วก็
ค่ะ
มีไม้ก็มานั่งเหลาไปเพลินๆแป๊บดึงก็ได้พลังงานมาใช้งานแล้ว
ค่ะ อืม
พลังงานหมดก็หมดกัน
พลังงานกลับมาแล้ว
ใช้พลังงานทดแทนดีกว่า กระทรวงพลังงานมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อไทยทุกคน
เพราะด้วยความมานะอุตสาหะของคุณบรรจงที่ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับกังหันลมด้วยความตั้งใจของเขาทำให้เขาได้ปริญญาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ
กลับมาอยู่กันต่อนะคะในช่วงนี้ค่ะกับ at Energy ค่ะเมื่อช่วงที่แล้วนะคะเราทราบถึงที่มาของไทยวินมิลไปแล้วค่ะพอมาถึงช่วงนี้พออยากทราบถึงหลักการในการทำงานของกังหันลมบ้างค่ะคุณบรรจงให้คุณบรรจงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยละกันค่ะ
หลักการก็คือจะมี มีแม่เหล็ก
ค่ะ
เคลื่อนที่หมุนตัดขดลวด
อืม
ก็จะได้กระแสไฟฟ้าออกมาเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเรามาทดลองดู
ได้เลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาแนะนำชิ้นส่วนก่อนใช่อันนี้ผมจำลองขึ้นมาให้ดูนะ
เครื่องนี้เหรอคะ อ๋อ
งั้นเวลาติดแม่เหล็ก แม่เหล็กก็จะเป็นคล้ายอย่างนี้ฮะหนึ่งชิ้นจะมีอยู่สองขั้ว
ค่ะ
ขั้วบวกและขั้วลบงั้นเวลาเอามาใช้งานเราก็จะเอาแม่เหล็กชิ้นเนี้ยมาติดที่นี่นะครับติดชิ้นนี้เป็นเหล็กตัวนี้เป็นเหล็ก
ค่ะ อืม
ติดที่บนแผ่นเหล็กอีกทีหนึ่งเวลาติดก็เรียงบวกลบบวกลบบวกลบถ้าแม่เหล็กยิ่งเยอะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
พลังงานที่ได้ก็จะมากขึ้น
อ
นะครับอย่างตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณสองกิโลวัตต์
ืม
สองพัน วัตต์
ค่ะ
ถ้าเราไปซื้อกังหัน สองพัน วัตต์มาเนี่ย ถ้าเราซื้อสำเร็จเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสองล้าน
โอ้
แต่ถ้าเราทำเองอยู่ที่ประมาณสัก สองสามแสน เห็นไหมครับราคามันต่างกันเป็นสิบยี่สิบเท่า
อืม ใช่ค่ะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะทดสอบดูซิว่ามันได้ไฟฟ้าจริงไหม
<laughs> ค่ะ
นะฮะ ก็จะได้ไฟฟ้าออกมาเห็นไห้มครับ
โอ
หลักการง่ายๆอ่าตอนนี้ยังไม่จัดยังหมุนไม่จัดเท่าไหร่
ไฟติดแล้ว ค่ะ
นะครับ
คือตอนนี้พาวเห็นว่าที่ตรงนี้เนี่ยของเต็มไปหมดเลยค่ะคุณบรรจงอยู่ตรงนี้มานานหรือยังคะ
เจ็ดแปดปีแล้วครับ
โอ้เจ็ดแปดปีแล้วแล้วตอนนี้ผลิตกังหันลมไปได้แล้วเป็นจำนวนประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
อ่า นะ ตอนนี้ผลิตมาประมาณสี่ร้อยตัว นะครับ
โอ้สี่ร้อยตัวแล้วค่ะ
ติดตั้งที่เมืองไทยประมาณสักสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ อืม
อีกห้าสิบตัวก็จะไปติดตามประเทศเพื่อนบ้าน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำจริงๆกันบ้างดีกว่า
ครับ
ค่ะไปกันค่ะ เอาละค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์แล้วก็ขั้นตอนในการทำมียังไงบ้างคะ
อ่า เดี๋ยวเราจะอธิบายเรื่องไดนาโมก่อน
ค่ะ
นะครับ generator ตัวส่วนที่ผลิตกระแสไฟฟ้า
หลักการคล้ายๆที่เมื่อกี้ที่เราดูที่เราได้ดูไป
ใช่ครับเมื่อกี้ เมื่อกี้ขดลวดที่เราไปทดสอบ
ค่ะ
การที่จะทำขึ้นมาเป็นชิ้นแบบนี้ได้จะต้องมีแบบฟอร์มในการพันขึ้นมาก่อน
อ๋อ
นะครับแบบฟอร์มประกบ ก็ไปใส่เครื่องพันหมุนหมุนหมุนเสร็จ
อืม
มันก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้
ค่ะ
นะครับเป็นแบบนี้ หลังจากที่เราได้ขดลวดแต่ละขดมาใช่ไหมครับเราก็จะเอาแต่ขดลวดแต่ละขดมาต่อ วงจรการเป็นสายไฟอย่างนี้นะครับออกมาเป็นไฟฟ้าออกมาอย่างนี้
อ๋อ ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วก็ทำการเก็บให้เรียบร้อย
เหมือนหุ้มไว้นิดนึง
ใช่
อืม
ทีนี้ ทำไงจะให้เขาแข็งแรง
อ๋อนั่นน่ะสิคะ
อืมเราก็จำเป็นจะต้องเอาไป หล่อด้วยพลาสติกโดยการใช้
อืม
เรซินหล่อหล่อออกมาก็จะเป็นแบบนี้
อ๋ออันนี้คือข้างในนี่เป็นแบบนี้เหรอคะเนี่ย
ใช่ครับนี่ขดลวดทั้งหมดเนี่ยเวลาหล่อออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับข้างในจะถูกซ้อนด้วยขดลวด
อืม อันนี้คือหล่อมาเรียบร้อยแล้วดูไม่รู้เลยว่าข้างในมัน
นี่ลักษณะจะเป็นขดลวด
มันเป็นแบบนี้มาก่อน
นี่ก็นี่คือความลับ
ค่ะ
ทีนี้มันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็คือมีแม่เหล็กสองแผ่น
ค่ะ
บวกลบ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  แล้วก็แม่เหล็กนี่มาประกบ
อ๋อ
พอแม่เหล็กหมุน นะ หมุนตัดขดลวด ก็ได้ไฟฟ้ามาใช้งานแล้ว
อืม
เออ นี่คือส่วนของ generator หรือไดนาโม
ค่ะ
เราจะเอาอะไรเข้ามาหมุน ถ้าเป็นกังหันลมก็ต้องเป็นใบพัดนี่ก็คือใบพัด ทีนี้ ถ้าเราจะไปซื้อเขาก็แพง
ค่ะ
ทำเองง่ายๆเห็นไหมแม่เหล็กขดลวดแล้วก็
ฉาด
มีไม้ก็มานั่งเหลาไปเพลินๆแป๊บดึงก็ได้พลังงานมาใช้งานแล้ว
ค่ะ อืม แล้วก็ในอนาคตค่ะ คิดว่าน่าจะเอาพลังงานพวกนี้ไปต่อยอดทำอะไรได้อีกไหมคะ
ตอนตอนนี้มีมีมีพลังงานอยู่ประมาณ สี่ห้า ชนิดนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ ใจผมอยากจะให้คนไทยมีความรู้เรื่องแม่เหล็กกับขดลวดซะก่อน ปูพื้นซะก่อนเพราะว่าเราล้าหลังเขาเยอะล้าหลังต่างชาติเยอะ เพราะฉะนั้นบ้านไหนหรือว่าสถานที่แห่งไหนที่อยู่ห่างไกลชนบทอ่ะ
ค่ะ
ผมอยากให้ตัวนี้เป็นเหมือนแบบคนไทยนึกอยากจะมีไฟฟ้าใช้ก็ ผลิตขึ้นมาใช้เองอย่างง่ายๆอย่างเงี้ย
เพื่อจะให้กังหันลมนั้นใช้งานได้นาน เพียงหมั่นดูแล ทาสี ตรวจดูว่าใบพัดมีปัญหาแตกหักหรือไม่ เท่านี้กังหันลมก็ใช้งานได้นานเลยทีเดียวค่ะ
นี่แล้วก็ได้ทาสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็สามารถยกขึ้นไปติดตั้งได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะเป็นการสร้างใหม่หรือเอาลงมาซ่อมบำรุงก็จะใช้หลักการนี้หมดเลยนะครับ
ค่ะ อืม เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราใช้วิธีไหนกัน ส่วนพอสงสัยว่าตรงนี้ค่ะหางเสือกับตรงใบพัดทำไมมันพับเข้าหากันอย่างเงี้ยคะ
อ๋อ สมมุติว่าพายุมา
ค่ะ
เพื่อลดเพื่อลดแรงปะทะกับการที่จะทำให้ใบพัดหักหรือสลิงเสาเนี่ยเสียหาย
ค่ะ
หางเสือกับใบพัดก็จะต้องงอหาลมหลบลดแรงเสียดทานของลม
อ๋อ ที่แบบว่ามันจะหนีพายุเองอัตโนมัติเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับพอลมอ่อนปุ๊บหางเสือก็จะงอกลาง หันหน้าหาลมอัตโนมัติ
ค่ะ
ลมหันหน้าลมบกลมทะเล
เพราะอะไรทำไมเขาถึงไอตัวหางเสือตัวนี้มันถึงแบบสามารถพับอัตโนมัติได้อะคะ
มันเป็นเทคนิคการออกแบบของหางเสือนะครับใช้อุปกรณ์แบบ
อืม
ธรรมดาธรรมดาเหล็กกับเหล็กนี่เอง
ค่ะ
ใช้จระบีหล่อลื่นสักนิดนึงทนทานเลยครับ
อ๋อ
อย่างตัวนี้ผมใช้งานมา ห้าหก ปีแล้ว
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรายกขึ้นไปเลยดีไหมคะเราอยากเห็นแล้วขั้นตอนการยกขึ้นไปเป็นยังไงบ้าง
ได้ อ่า
เย้ ตอนนี้เราก็ติดตั้งกังหันลมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าน่าเสียดายที่วันนี้ ลมไม่มาเลยเลยไม่เห็นกังหันหมุนเลยนะคะอาจารย์
ข้อดีของการใช้พลังงานร่วมระหว่างโซลาร์เซลล์แสงแดดกับกังหันลม
ค่ะ
ถ้าวันไหนมีแดดไม่มีลมวันไหนมีลมไม่มีแดดเนี่ย พลังงานตัวนี้จะช่วยเกื้อกูลซึ่งกันและกันเป็นพลังงานร่วมนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น คนไทยควรจะมีความรู้เรื่อง สิ่งอุปกรณ์เหล่านี้ที่เกี่ยวกับการผลิตไฟฟ้าตัวนี้นะครับประดับเป็นความรู้ไว้บ้าง ไม่แน่ว่าสักวันหนึ่งความรู้ตรงนี้เนี่ยอาจจะกลับมามีประโยชน์ในในในชีวิตประจำวันในครอบครัวของเรานะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นควรจะศึกษาความรู้ด้านนี้ เก็บไว้บ้างนะครับ
ค่ะ แล้วตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ทำมา อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะ ตอนนี้เรียกอาจารย์ไปแล้วเพราะว่าไปเป็นลูกศิษย์คนหนึ่งแล้วไปเรียนรู้วิชาความรู้ของอาจารย์มา
ครับ สิบปีที่ผ่านมามีคนมาเรียนรู้
ค่ะ
หลายหมื่นคนเป็นแสนคนนะครับเพราะฉะนั้นพลังงานด้านกังหันลมเนี่ยก็เกิดการตื่นตัวมากมายนะครับจะสังเกตว่าเมื่อก่อนเรามีกังหันเฉพาะที่แหลมพรหมเทพ
ค่ะ
ตอนนี้มีกระจายอยู่ทั่วประเทศเป็นหมื่นๆตัวนะครับเฉพาะผมก็สี่ร้อยกว่าตัวแล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย หลังจากที่ทั้งทำแล้วก็สอน ทำแล้วก็สอนเดินทางไปบรรยายทั้งในประเทศนอกประเทศ นะครับได้ผลตอบรับกลับมาน่าชื่นใจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความรู้นี้ก็จะไม่สูญหายไปไหน อย่างน้อยๆประเทศไทย <coughs> ฝีมือคนไทยทางด้านกังหันลมก็พอมีบ้างนะครับอยากจะให้คนไทยเนี่ยสนใจทางด้านพลังงานทดแทนให้มากขึ้นกว่านี้นะครับ
อืม ค่ะ สุดท้ายค่ะ อยากให้อาจารย์ฝากถึงในเรื่องของการใช้พลังงานหน่อยค่ะ
เอาไฟฟ้าก่อน
ค่ะ
ไฟฟ้าปกติเนี่ยถึงเวลาจะใช้เราก็ใช้อย่างให้ให้เกิด เขาเรียกว่าแบบมีจิตสำนึก
ค่ะ
ส่วนไหนไม่จำเป็นก็ปิด ถ้าส่วนไหนเราสามารถ สร้างขึ้นมา ใช้เสริม เราก็ควรจะสร้างลงทุนสักหน่อยหนึ่งถ้าถ้าเราไม่ติดขัดเรื่องการเงิน
ค่ะ
นะครับถ้าวิกฤตเมื่อไหร่แล้วเราก็ทำไม่เป็นด้วยเนี่ยมันจะเดือดร้อนพอไฟดับทั้งประเทศอ่ะเราทำอะไรไม่เป็นเลย
อืม
แต่อย่างบ้านผมยกตัวอย่างบ้านผมเนี่ยถ้าไฟดับปุ๊บ
ค่ะ
ผมก็มีแสงสว่างดูทีวีได้เล่นคอมพิวเตอร์ได้สื่อสารได้สามชั่วโมงห้าชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากให้คนไทยเนี่ยมีความรู้ศึกษาด้าน โซลาร์เซลล์หรือกังหันลมหรือจะเป็นอุปกรณ์อะไรก็ช่างที่เกี่ยวกับด้านพลังงานเนี่ย ติดตัวไว้หน่อยนึงนะครับ
ค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมคะ ถือว่าเป็นความน่าภาคภูมิใจนะคะ ที่มีคนคนหนึ่งค่ะ ซึ่งเขาสนใจในเรื่องของกังหันลม และเขาก็ไปศึกษาหาข้อมูล จนตอนนี้เขาสามารถผลิตกังหันลมได้ และที่สำคัญค่ะ เขาได้ถ่ายทอดความรู้นี้ให้กับคนที่สนใจอีกด้วย สำหรับวันนี้ค่ะ เราได้ความรู้ในเรื่องของกังหันลมเยอะมากๆเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณบรรจงขยันกิจมากๆเลยด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ และที่สำคัญค่ะ คุณผู้ชมคะ ถึงแม้ว่าทุกวันนี้เรายังมีพลังงานใช้อยู่นะคะ อย่างเช่นไฟฟ้า แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักใช้ให้คุ้มค่า ไม่รู้จักช่วยกันประหยัดอนาคตเนี่ยแพรเชื่อว่าทุกคนอาจจะต้องมาขอความรู้จากคุณบรรจงก็ได้ เพื่อไปผลิตกังหันลมใช้เองที่บ้านค่ะ ส่วนวันนี้เวลาของรายการ at Energy ที่นี่มีคำตอบเรื่องพลังงานหมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะ พบกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์เวลา สี่โมงเย็นทางช่อง NBT หรือสามารถรับชมย้อนหลังได้นะคะ ทาง YouTube ค่ะ พิมพ์คำว่า at Energy แล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้ผ่านทางแฟนเพจค่ะ วันนี้แพรขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจหรือมีเรื่องราวของพลังงาน คุณผู้ชมสามารถแนะนำมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม ห้า สอง หนึ่ง แปด เรื่องราวของคุณผู้ชมท่านใดได้ออกอากาศ จะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการไปเลยค่ะ
ส่วนใครที่สนใจค่ะอยากจะมาเรียนอยากจะมาศึกษาสามารถติดตามหรือว่าสอบถามข้อมูลได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็ทางเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
ก็ทางเว็บไซต์ ไทยวินมิล ดอท คอม
อืม
นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หก
ค่ะ
จำไม่ได้
เป็นเบอร์คุณบรรจงโดยตรงเลยใช่ไหมคะไม่
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับ
<laughs> ที่นี่มีไก่ด้วย
ว่า แล้ว